ลองหา ของร่องเล็กๆนะครับก็วันนี้ลมลมมันแห้ง เฮ้ยเสียงกัดลูกปลาอยู่ด้านหลัง จินตนาการไปเรื่อย เฮ้ยนั่นนะ ได้แล้วปลา เดี๋ยวมากัดปลา ช่อนเลยนะ กัดช่อนไส้สวย อะไรวะ โดนใกล้ๆโดนใกล้ๆ โดนใกล้ๆ ตัวใหญ่กัดไม่โดนตัวเล็กกัดโดนปั๊บเลย โอ้ยมันตับครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนี่ครับ เก็บทำเค็มนะครับนี่ตัวเล็กเอาอยู่หมดนะครับมันตับสีเหลือง โอเคครับ สุดยอดมากครับ